หลังกันด้วยหัวเราะด้วยนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เออโปรโมเตอร์ว่า
บ่แล้วง่ายได้ไหม
หนาวตลกไปเลย
มันเศร้าไป
อย่างนี้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเบิ่งเนี่ย
โอ้ย
เห็นแต่
ใช่ปะ
เออเดี๋ยวสิค่อยบอกดิคนหัวที่หลัง
พี่เจี๊ยบ ใช่ไหม แสนเมืองน้อยลูกพ่อพระเอกอะ
เออ
เขามาเล่นโปเกมอน
อ่าอ่าเนี่ยครับเบิ่งบ้านจอยครับ
นั่งหน้าล้างบ้านเพิ่งกันเลยว่าเฮา
จ้าได้
นี่มันเย็นดีตรงนี้มันห่มดี
โฮมดีด้วยละ
แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเนี่ยครับนั่งอยู่นั่งอยู่ห้อง
อ่า
นี่คนนี่ใส่ซื้อ
ซื้อจากหลัง
ซื้อสองหลัง
ใส่หลังหนึ่ง
เออ สีเดียวกันนี่
อ๋อพุ่นน่ะ
อืม
มองแท็กซี่อะนะ
เออ
เยี่ยมบ้านแซมสัน <laughs>
ไม่สิว่าพี่เฮามาได้พี่บ่
เออนี่เนี่ยก็เย็นเนี่ยนะ
แม่นว่าเออเดี๋ยวเออนี่มอดไม่กันได้วะ
เออ เออ
มันไม่มันมันไม่ค่อยชัดเลย
มา เอาถอดมา
สองถ้าใช้สองตัวไม่ค่อยชัดเลย
นี่ครับ
ปวดหัวปวดประสาทเริ่ม
ทีมงาน
ดีนะ
ทีมงานมอสทะเล นุ่นมอสทะเล Channel มือกล้อง
ทีมงานทีมงาน
นุ่นมอสทะเล Channel มือกล้องนะ ผู้กำกับ มอสทะเล Channel
พี่นุ่นผู้กด
โอเคบอกให้โอเค
พี่นุ่น
กับว่าได้
ของพี่อะ
ชัดไหม
ฮัลโหล
ไม่ค่อยชัด
ไม่ได้ยินเหรอ
มัน
ฮัลโหลฮัลโหล
มันฟุบฟุบ
ฮัลโหลได้ยินบ่
ของพี่ทิงอะได้ยินอยู่จ้ะ
ลองขยับมา
กอง
อ่ะของพี่ทิง
ได้ยินไหมคะ
กองถ่ายตอนนี้กองถ่ายทีมงานกองถ่ายมอสทะเล ฮัลโหล
ได้ยินไหม
อ่าชัดพี่นุ่นอะ
ได้ยินไหมคะ
ฮัลโหล
ไม่
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะพี่ทิง
ลองดูชัด
ฮัลโหล
ชัดอยู่พี่นุ่นอะ
ชัดไหม
ฮะ
ชัดไหม ไม่ได้ยินเลย
ฮัลโหล
พี่พูดสิ
ฮัลโหล
ได้ยินอยู่แต่มันเบาของพี่อ่ะมันเบา ไหนดูอันนี้
ได้ยินบ่ ฮัลโหลฮัลโหล
อ่ะพี่ถิงพี่นุ่นอ่ะ
ฮัลโหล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 
ชัดไหม
พี่พูด
ได้ยินไหมเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินแต่มันฟิว
โอเคยัง
อ๋อ
ไม่ได้ยิน
ได้ยินพี่ได้พูดพูดใหม่สิ
ไม่ได้ยิน
ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยขอบคุณหลาย
ไม่ได้ยินทางนี้บอกได้ยิน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รับของก่อน
อืม
ขอบคุณนะคะหนูหมดว่างว่างนี่ก่อนเด้อ
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาวางเนี่ย
อืมมันว่าไว้กับมันเนาะ
อ่ะค่ะวางไว้นั่นก่อน
จ้ะ ว่าง
ขอบคุณค่ะ
พี่พูด
ฮัลโหล
ชัดไหมคะไม่ใช่พี่ตอบหนู
คนนี้เรียบร้อยยังเนี่ย
เออของพี่เดงเสียงดัง
เอาสลับกันแล้ว
ฮะ
สลับกันแล้ว
บ่ได้สละ
แสดงว่าได้ยิน
ไหนพี่ลองมาฟังสิ
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาพี่
อ่ะ
ฮัลโหล
โอ้พี่ไม่ได้ยิน
บ่เคยใส่ดอก
เดี๋ยวเลยเลย อ่าจบจบปริญญาแล้ว
อ๋อ
จบตั้งแต่
จบ
ปีไหนจ้ะ
จบ จบนี่จบปีนี้มันไอ้
จบอยู่ทางบ้านเฮาหรือจบอยู่กรุงเทพ
จบจุงเทพไอ้มสวนี่
อืม
ศรีจันทร์พิโรวิโรจน์อืมกอกระไดลินสั่น
ศรีนครินทรวิโรฒมสว
เออ
เออ
ภาษาไม่เข้าเลย
นักมวยก็จะมี กระสอบครับไว้ออกกำลังกายครับ บ้านแซมสันแสนเมือง น้อยลูกเจ้าพ่อมเหสักครับ แฟทหาร
ถนนเสศิริ แฟตำรวจ
แฟทหารนะ แฟตำรวจมอง
เพชรพลา
มองเขาซ้อมยิงปืนแค่นั้นบ่
อ๋อนี่ตรงนี้แม่ทางรถไฟสามเสนนี่แม่
อืม อ๋อสถานีรถไฟอ่ะนะ
แมนก็ได้ถึงสถานีรถไฟมันจะมีกรมพลาธิการน่ะ
อืม อ่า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 ของตำรวจอ่ะอืม
นั่นล่ะรถจอดอยู่หันล่ะ
อืม
มาแนะนำบอกว่าไม่มีนักมวยต่อย วันพรุ่งนี้เขาเลยมาเอาเราไปต่อย
อันนี้ตอนพี่อายุเท่าไหร่
ตอนที่เป็นเด็กอายุอยู่ประมาณสิบสองปีอายุสิบปหกครับ
ปหก
แล้วก็ไปชกครั้งแรกเพราะว่าเราไม่เคยมีเงินเลยได้มาแปดสิบบาทแล้วสุดยอดแล้ว เออ
ชกที่บ้านเหรอคะ
ใช่ครับที่บ้านต่างจังหวัดครับ
แปดสิบ
ครับ
บ้านก็เรียนที่ค่ายก็เรียน
อืม
กินของหนูเด้อสองอัน
พี่ทิ้งเอาไหน
มาปะเนี่ย
อืมเออ
กินรถ
พี่ทิ้งกินอันไหน
เออ
ค่าตัวพูดไปแล้วนะ
อืม อืมโอ้ยเพิ่งเดียวเพิ่งเดียวเลยกันแล้วมือ
ถ้า
มืดตึ๊บเลยไหม
เอากินโซเฟีย
อันนี้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่า
โอ้
เพิ่น
ลืม
เพิ่น
ลืมโอ้ยลืม
ปฏิหารย์ท้ายออกไปสิ
อ่ะต่อเมื่อกี้หนูจะคัดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะก็เห็นเออต่อได้ไงเราก็
เอออ่ะ
อืม
เลยไม่คัด
วันตัวต่อกับพี่มาดใช่ไหมเพิ่นเลยก็ไปเอออืม
เออค่ะ
นี่จิ้มหลักฐานเลย
น้ำตายครับ เออเจ็บนิดๆหน่อยๆครับ
แบ็กกราวด์มันเนี่ย
อืม หมดนั่นไปรอดบ่อันนั้นกัน
มันสร้อยแล้วสร้อยอีกเดี๋ยวนะหันนะ
เออ เออ นี่เจ็บตกเอาเถอะนะ
โอ้เดี๋ยว
อืม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บตกให้พี่น้องเบิ่งเลย
เออถามว่าพี่ภูมิใจในอาชีพมวยไทยแค่ไหน แต่สิถามเลยแผลครับนี่ อันนี้ถามไปแล้ว
อืม
อืม
โอเคเหลืออีกไม่กี่ข้อเอง
พี่หนูคัดแล้วพี่เดินเลย
เหลืออีกนี่นี่นี่
ถามขอเตที่ขอเตนักขอขอเขียน
อ่า ขอเขียน
อ่ะ
อ่าเด้อ
ห้าสี่สาม หากันด้วยหัวเราะด้วยนะเนี่ย
ไม่มันไม่เรา
มา เออ
เรา มอดเป็นอย่างวะ
หัวนั่งว่า
ฮะ
นี่อุตส่าห์ย่างนี้แล้วเนี่ยอุตส่าห์มาเบิ่งเนี่ย
เดี๋ยวให้มันเศร้าก่อน
โอ้ย
ให้มันได้หัวเดี๋ยวให้มันเศร้าก่อน
หัวนี่ย่างนี้แล้วเนี่ยมาเบิ่งเนี่ยหัว
โอ้ ย
เห็นแต่หัวอี
โอ้ย
ผู้หนึ่ง
ทางนี้ก็พูดเขาเรื่องเขา
ผู้หนึ่ง
เอ้าไม่เราพูดเราก็ชำเลืองอยู่แต่ตอนนี้เรา
ลาวทางนี้ก็หัวเราะกี้ ใช่ค่ะกี้
อยู่อย่างเงี้ยมัน
ผู้หนึ่ง
กี้กี้
มันก็ไปไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
ผู้หนึ่งเว้าไปผู้หนึ่งหัวอยู่
อ่า
โอ้ยเออ
โอ้
เดี๋ยว
ว่า
บ่แล้วง่ายเด้อนี่
หนาวตลกไปเลยวะ
พี่ เอาอึ๊บตั้งสติ
เอาอ่ะ
อย่าฝ่าไปเบิ่งติล่ะ
เห็นหน้าเราลืมเจ้าเออ
แหม
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยว
อย่าฝ่าไปเบิ่งหน้า
หมดถามได้ก่อนพี่ภูมิใจกับอาชีพนักมวยแค่ไหนยังมาถามมันบอก
อืม อืมอืม
อ่ะห้าสี่สามสองหนึ่ง
อยากก็ไม่ใช่วะ
เออเดี๋ยวสิค่อยบอกอันนี้คนหัวที่หลังว้ายไอ้มอส
ตอบแล้วยัง
เดี๋ยว
บ่หายคาใจเดี๋ยวมันสิ
บ่ไอ้
อีกสองขอ
เดี๋ยวสิหัวอีก
บ่บ่อันนี้สามเทียเรามันบ่ผ่านนั่นเองอยู่นี่
นึง
เพราะเลี้ยวหน้าเฮาแล้วก็เลี้ยวหัวเฮาแล้วก็หัวเราเอายุ่งสิโอ้ย พี่ไปแอนบวชให้เจ้าของค่ายมวยเฮาแม่แดงเพิ่นเสียวันที่ยี่สิบว่าหันนี่
อ๋อ
อืมจะละเอียดวะ
แมน
อืม
หายของใจแล้วก็แล้วดอก
เออจบพอดี
โอ้ยเมีย
เออแค่นั้นแหละ
เปเล่บ่ฮะเปเล่เนาะหัวหน้าเก่าเนาะ
แมนครับ
อืม
เอาไหม
ถามเรื่องใหม่ดีกว่า
เอาเรียกไหมอันนี้สุดท้ายใครดอกมอด
เออ อ่ะ สุดท้ายแล้วเอา
สามสี่เทียเหรอว่าพันเทียเนี่ยเนาะ
เออค่าตัวถามไปแล้วนะ
อืม
รางวัลถามไปแล้วแล้วก็มันมันก็มีอันนี้แหละภูมิใจมากน้อยแค่ให้หมดถามไปแล้วคำถามหมดพันแล้วให้พี่จอยบอกไปเลยดีกว่ามาสินางฟัง
อืม
มันไปตัดเอาดอก
โอเคไหมโอเคแล้วนะ
อืมอืม
ห้า
อืม
เอ้ยเปิดเผยให้ อันนี้
ใช่รถแล้วสมาคมบ่เคยบ่เจาะบ่หยังเนาะเจ้าโควิดมาบ่เคยซอยเด้นอกจากน้องโบ๊ทออกมา
เอออืม อืม
กับไอ้ พี่ลั่นน่ะผู้กองลั่นน่ะ
อืมอืม
บ่ซั่นบ่มีไผออกมา
เพิ่นว่าสิจัดมวยตัวผู้กองลั่นว่าสิจัด
เขาได้จัดอยู่สารคามเพิ่
สารคามอืม
สารคาม
นบอกอยู่
จัดอยู่ค่ายเพิ่น
อืม
ที่จัดปุ๋ยจัดปิดอะนะ
อืม
แบบปิด
จัดที่ไปที่ของเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
ถ้าถ้าอยู่ไม่ไกลแล้วก็จะเอาเด็กเราไปอยู่
ในยิมของเรา
ใช่
อ่ะ
โอเคไหม
ว่า
ค่ะ
ไปวิ่งหาค่ากับข้าวให้ลูก อ่าวันนั้นก็รับลูกรับเมีย
ค่ะ <laughs>
แค่นั้นแล้วก็มันอันนี้ไอไอ อีกอย่างหนึ่งก็คือทำบ้านเช่าสองสามหลังตอนนี้ครับอืมที่นาที่ละเอียดก็ประมาณสัก
อืม
สามสิบสี่สิบไร่ก็คือให้เขาเช่า
โหอันนี้คือมรดกจากการชกมวยไหมคะ
เพราะ ใช่ครับ เรามาแต่ตัวทุกวันนี้เรามีมีครบทุกอย่างแล้ว ตอนนี้ก็คืออยู่กรุงเทพแหละผมก็มีบ้านอยู่สองหลัง
ค่ะ
ครับก็คืออ่าให้คนเช่าอะไรอีกหลังหนึ่งอีกหลังเราอยู่เอง
อ๋อ
ตอนนี้ยังมีโครงการอยู่ลูกสาวคนโตถ้าจบทำงานปุ๊บมันจะมีซื้อบ้านเดี่ยวอีกสักหลังหนึ่ง
แผนการ
แผนการลูกสาวเขาวางไว้
อ๋อลูกสาวเป็นคนวางไว้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ อืม
แล้วพี่เจี๊ยบ ใช่ไหมคัด
พี่ลิพี่ลิฟ
คัด ลืมลืม
พี่ลิฟ
พี่อะไรนะ
ไม่กลัวผู้โดยสารไปหมด
อ๋อมีแต่ผู้โดยสารหยาดแล้วเนาะผู้โดยสารอ่าคัดนะอ่าอ่าสุดท้าย
ว่าครับ
พี่ลิฟ
ฮะ
พี่ลิฟตัว
พี่ลิฟ
เออ
เจี๊ยบเลย
เจี๊ยบ
นี่
เนี่ยเจี๊ยบเมื่อกี้เขา
ดิ
อ๋อ
ปัญหาสถานที่ให้อยู่เมื่อกี้
ตาย
ลืมซื้อแล้ว
พี่ลิฟขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
อ่ะค่ะ
โอเค
อะไร
ทวนเลยชั้นอะไรเนี่ยแหวม
เอาแบบบ่หูไร
เขาถามว่า
อืม
เอ่อตอนนี้ภรรยา
เลื่อนขั้นบ่
เลื่อนขั้นอยู่ตำแหน่งไหน
อ่า เลื่อนขั้น
อ่าอ่ะ
อืมเอาเอา
ประมาณนี้
อ่ะโอเค
พี่จอย
โอเค
ให้พี่จ่อยฝากอะไรถึงนักมวยรุ่นน้องนิดนึงค่ะ
อ่ะก็คือสำหรับตัวผมเนี่ยผมอยากฝากรุ่นน้องทุกคนนะครับรู้จักเก็บเงินเก็บทองรู้จักใช้เงินเพราะว่าเขาเวลาน้ำขึ้นให้รีบตักเขาบอกว่าเงี้ยมีเงินก็ซื้อบ้านซื้อที่หรือซื้ออะไรมาเป็นเป็นสมบัติของตัวเองไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเงินสดเนี่ยมันมันจะหมดเร็วมากเลยเหมือนผมเนี่ยผมจะแบ่งใช้นะครับแล้วก็ฝากธนาคารแล้วคือทุกวันเกิดหรือวันอะไรของผมเนี่ยผมจะเป็นคนซื้อบนตัวเองว่าซื้อที่ซื้อบ้านซื้ออะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นคือเป็นนิสัยของผมอะถ้าผมจะชกกับคนเนี้ยผมชนะผมจะซื้อที่ถ้าผมชนะคนนี้ผมก็ซื้อบ้านอย่างเงี้ยเป็นความรู้สึกผมแต่ผมอยากแนะนำให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยคือรู้จักเก็บเงินประหยัดใช้แล้วก็รู้จักซื้อที่ซื้อทางไว้นะซื้อบ้านอย่างเงี้ยโอเคก็มันจะเป็นเป็นเป็นหลักเลยเป็นทรัพย์สิน
ค่ะ เราเลิกมวยไปเราจะได้มี
ไม่ลำบากครับ
ไม่ลำบากค่ะคือขอโทษนะคะอันนี้คือเป็นความคิดของพี่เองเลยตั้งแต่ต่อยมวยแล้วได้ตังมาใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับผมเป็นเป็นเป็นความรู้สึกของผมตั้งแต่ผมต่อยมวยมาเลย
พี่จัดการแบบชีวิตตัวเองเองทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมจะจัดการชีวิตตัวเองอย่างเงี้ยคือคือคือเราเคยลำบากเคยขอข้าววัดมากินแล้วล่ะแต่เราเนี่ยคืออยากอยากแบ่งสรรปันส่วนของตัวเองเนี่ยตรงเนี้ยเออใช้เท่านี้สมมติว่าต่อยมาได้ค่าตัวห้าหมื่นอย่างเงี้ยเอาใช้สักหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยสี่หมื่นเข้าธนาคารอย่างเงี้ยผมจะเป็นคนอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตลอดเลยตั้งแต่ผมต่อยมวยไทยมาเลย
ค่ะอ๋อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราก็ขออนุญาตอ่าขอบคุณพี่จอยแซมซั่น
แสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อเภสัชเอาไหม
แสนแสนเมืองแซมซั่นแสนเมืองน้อย
จ้ะ
อันนี้คัดก่อนอ่ะเดี๋ยวให้พูดใหม่
แสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหสัก
แสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อเภสัชฉายาแซมซั่นอีสาน
พี่จอยหยาดมาบอกเลยดีกว่าเดี๋ยวมาสิบอกปิดอันนี้พี่จอยหยาดมาเลย
เออ อ๋อ
ขอขอบคุณพี่จอยแซมซั่นแสนเมืองพี่พี่พูดไปเลยนะคะ
เอาเพิ่นเพิ่น
<laughs> โอเคอ่ะค่ะ
อ่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะหนูก็เอ่อขอขอบคุณพี่จ่อยแซมซั่น
แสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์หรือฉายาแซมซั่นอีสานครับสมัยต่อยมวยไทยครับ
บูล้างผลาญค่ะขอบคุณค่ะพี่จอยขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แซมซั่นอีสาน
แซมซั่นอีสานแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์
บ่ต้องไม่เบิ่งเลยว่ามาบ่ต้องมีลูกอ่ะ
แซมซั่นอีสาน
แซมซั่นอีสาน
เออบ่ต้องมีลูกนี่
เออแซมซั่นอีสานแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อเออแล้วก็ต่อที่ป้ายที่
แล้วก็ต่อด้วยอันนั้นเลยเออ แซมซั่นอีสาน
ปันวามอดบอกสคริปต์ลุงหมาดเอาโหลดเว้า
เดี๋ยวเห็นบ่ล่ะ เออ
โปรโมเชอร์โปรโมเชอร์
อ่าโอเค
อะไร แสนเมืองน้อยลูกพ่อมเหสัก
เออ <laughs> เอาอย่างนี้
แซมซั่นอีสานแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์
เออ บ่เสียวสายยาพร้อมบ่เรือแต่ซื่อ
หนูหนูจะบอกว่าหนูจะบอกว่าสวัสดีค่ะพบกับช่องมอสอะไรนะคะ
อ่า
อืม
วันนี้หนูอยู่ที่บ้านเจ้าเร็วกับพี่พี่จอยมาบอกกับหมออีก
อืม
เออ
ฮะ
พูดไม่ถูก
พ่อไปวางตัว
หนึ่งสอง สามสวัสดีค่ะสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะพบกับมอสทะเล Channel วันนี้นะคะหนูก็อยู่ที่บ้าน พี่จอย พี่จอย
หลังพ่อ
พี่จอย
จ้ามาแล้ว
ใจล่ะ
นี่มาแล้ว
ใจล่ะพี่จอย
สวัสดีครับสวัส่ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่จอยนะคะ
ครับ
พี่ช่วยบอกชื่อ พี่หน่อยค่ะ
คือมวยไทย แสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์หรือฉายาแซมซั่นอีสาน มวยสากลก็คือแซมซั่นกระทิงแดงยิมโอ้หลายชื่อโฆษณาตั้งหลายชื่อ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์พี่จอยว่าพี่จอยชีวิตเอ่อเกี่ยวกับชีวิตมวยไทยมวยสากลแล้วก็ปัจจุบันทำอะไรอยู่บ้างแล้วก็เดี๋ยวหนูจะมีช็อตที่พี่จอยสอนหนู ต่อยมวยนิดนึง
ได้ครับ
อ่ะเอาลูกที่พี่ถนัดเลยนะ
โอ้เอาเข่าว่า
เอาเข่าได้ค่ะได้
มวยเข่าพี่ถนัดอ่ะ
เอาแบบเอาแบบว่าไป หนูอยู่กับใครพี่ก็รู้นะ
อืม
เอาแบบ เด็ดขาดเลยอ่ะ
อ๋อล็อกเอลตีเข่าเลยล็อกเอลตีเข่าเลยเจอพี่มาศนะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเข้าไปคุยกันข้างในนะคะ
อ่าสวัสดีครับ ครับผม
ค่ะ